ลงจอดเรียบร้อยนะครับ Keeway Blackster นะครับคันนี้ โอ้โหจัดทรงมาสวยๆนะฮะ โช้คหน้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ดูกรองดูเครื่องดูสูบนะครับคันนี้250 ซีซีนะครับเอกสารครบโอนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไฟสปอตไลท์แจ่มมากนะครับ นี่ ดูจังหวะเดินเบานะครับ ฟังเสียงนะครับโอ้โหเสียง เล้าๆนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับคันนี้ โอ้ไฟหน้าโคตรสว่างเลย โอเค ปิดยังไงนะปิดแล้ว นี่ อันนี้ไฟต่ำไฟสูงนะครับ โอเค โอ้เสียงเครื่องเล้าๆเลยนะครับคันนี้ เก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับนี่มีเบาะขาดนะครับที่เห็นนะฮะ โอ้ก็ที่เหลือก็รถสะอาดนะครับรถแห้งๆนะครับเอกสารครบโอนนะครับดูรถที่บางบัวทองนะครับ นนทบุรีติดต่อ 0851094650 นะครับมีหน้าร้านจะส่งได้นะครับขอบคุณครับ